สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์ 4 ล้อซิ่งนะครับ ใครอยากรู้ ความรู้หรือสาระดีๆเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะครับ ก็ กดติดตาม ผมไว้นะครับ ครับผมวันนี้ก็จะมาแชร์ ความรู้เกี่ยวกับจอบหมุนนะครับโรตารี่ที่ใช้กับรุ่น L4708 นะครับ ว่ามันใช้กับรุ่นไหนได้บ้างนะครับ จากประสบการณ์นะครับที่ใช้มานะครับ เพราะว่าผมใช้รุ่น L47 ทั้งสองคันเลยนะครับ แล้วก็ มีจอบหมุน 2 รุ่น ออกจากศูนย์มาเลยนะครับ ว่า ผม ไม่ได้ไปซื้อข้างนอกนะครับ เขาให้มาจากศูนย์เลย ว่าใช้รุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็จะบอก ฟันของจอบหมุนครับว่า ใบมีดของจอบหมุนครับว่ามีกี่ใบ แล้วก็มีกี่ร่อง ร่องหนึ่งนะครับว่าใช้ กี่ใบนะครับ แต่ละรุ่น เพราะว่า วันนี้จะมารีวิว 2 รุ่นนะครับ เป็น RX 182F กับ RX 192F นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค ครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดู รุ่น RX 182F นะครับ ว่า จะมี กี่ร่องนะครับ จะนับให้ดูเลย นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ร่องนะครับ ของรุ่น RX 182F แล้วก็ร่องหนึ่งนะครับจะมี ใบมีด 6 ใบนะครับ รวมทั้งหมดก็ 54 ใบ ตัวนี้ก็เป็น ของ จอบหมุน RX 182F ใช้กับรุ่น L47 ได้นะครับ ใช้กับรุ่น L47 เดี๋ยวจะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ใช้กับรุ่น L47 ได้เหมือนกัน ตัวนี้ ไม่ทราบว่ามัน ยาวทั้งหมดกี่เมตรครับ แต่ว่าผมทำฝากระโปรงมัน ยาวทั้งหมดเมตร ประมาณเมตร80เดี๋ยวจะมาวัดให้ดูเลยนะครับว่าความยาวของโรตารี่มันยาวเท่าไหร่นะครับ มาครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับตอนนี้เอาขอบนอกนะครับ ขอบข้างนอกตัวนี้เลย เอาให้ถึงข้างนอก ฝากระโปรงเลยนะครับ เมตร86นะครับ ความยาวทั้งหมดเมตร86กว้างทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะวัดข้างในให้ดูครับ จะวัดข้างในให้ดู นี่ครับ ข้างใน เมตร70 78 78นะครับเมตร78ครึ่ง ฝาข้างในชนฝาในเลยนะครับ ตัวที่ใบมีดอยู่นะครับ เมตร88ครึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัด เจ้า ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับรุ่น RX 192F นะครับ ว่าจะ มีความยาวเท่าไหร่ตัวนี้ มี54ใบนะครับใบมีด9ร่อง โอเค ครับตัวนี้จะเป็น RX 192F นะครับ จะวัด ด้านนอกให้ดูเลยนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ ตัวนี้2เมตรพอดีนะครับ อีกนิดนึงนะครับเกือบถึง2เมตรเมตร90 99นะครับ ตัวนี้เป็นมุม ด้านนอกนะครับ ว่าความยาวทั้งหมดนะครับ ความยาวรวม เราจะมาดูข้างในนะครับ ข้างใน ครับ ขอเกาะข้างนอกนะครับ ข้างใน เมตร91นะครับเมตร91เซน ครับผม ก็เป็นความยาวข้างในโดยรวมนะครับแล้วก็ข้างยาว ข้างนอก โดยรวม2เมตรเกือบถึง2เมตรครับเมตร99นะครับข้างในก็เมตร91พอดี ตัวนี้จะมี 10 ร่องนะครับ 60 ใบพอดีนะครับ ใบมีดจะใช้อยู่ที่ 60 ใบ นี่ครับ สองรุ่นนี้ก็ ใช้กับรุ่น L4708 นะครับ ใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้จะ เปลืองกำลังรถกว่านะครับ เปลืองไปนิดนึงนะครับ เยอะกว่าไปร่องนึง ก็ใช้กันได้นะครับ โรตารี่จะกว้างกว่ารถไปเยอะเลยนะครับ แต่อีกอันนึงก็ ยาวกว่ารถไป นิดนึงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไปวัด ตัวรถให้ดูนะครับว่า มันกว้างเท่าไหร่นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาวัดล้อรถเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับเอาเป็นล้อหลังนะครับล้อหลังจะกว้างสุดละ ทั้งหมด ครับประมาณเอานะครับประมาณ 1.60 มตร ความกว้างของล้อรถนะครับก็สบายๆนะครับกว้างกว่า รถอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองรุ่น โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาแชร์ ความรู้ครับเกี่ยวกับโรตารี่นะครับ ที่ใช้กับรถแทรกเตอร์รุ่น L4708 นะครับ จากประสบการณ์นะครับว่า ผมก็ใช้2รุ่นนี้นะครับ ครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับโรตารี่นะครับทั้ง2รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็น RX 182F นะครับจะมี9ร่อง54ใบนะครับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น RX 192F 10ร่อง60ใบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ